มาเรามาเขียนโปรแกรม Hello World กันเถอะ โอเค ไม่รู้ว่าจะเขียนได้หรือเปล่า โอเค เรามาดูนะ เราดาวน์โหลด ไอ ดี อี Eclipse มา ซึ่งก็มีอะไรนะ ที่ดาวน์โหลดก็คือเป็น Java อี อี Helios มา ที่จริงจะดาวน์โหลด Java ธรรมดามาก็ได้นะครับ เอาละก็จะเริ่มแตกซิปแล้วนะ ก็จะแตกซิปที่นี่แหละ เมื่อเราได้ไฟล์ zip มาแล้ว มาดู ข้างในก็จะมี execute file ที่ชื่อว่า Eclipse เราก็สามารถที่จะส่งมันคลิกขวา แล้วก็ไป send to desktop send to desktop โอเค ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการเข้าถึงได้ ขอสร้าง workspace ให้อยู่ตรงนี้ก่อนนะ workspace ให้อยู่ตรงนี้ก่อน ให้เป็น Helios workspace Helios workspace เอาละเมื่อได้ workspace มันอยู่ในนี้นะครับ ปิดไป เราก็จะเปิดใช้ ไอ ดี อี ของ Eclipse ก็จะบอกว่าจะใช้ workspace ที่ไหน เราก็จะตามไป ขอใช้ workspace ที่อยู่ใน desktop โน่นที่อยู่ใน Eclipse เป็น Helios Workspace ที่เราสร้างเอาไว้ อยู่ใน desktop กดโอเค เราก็จะได้หน้า Welcome ของ Eclipse ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นอของ Java อี อี นะไม่ต้องตกใจนะ ก็ถ้าไม่เหมือนกันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เมื่อเราปิดหน้า Welcome ไป ก็จะมี Perspective อันหนึ่งขึ้นมา อาจจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่อาจจะเป็น Java หรือ Java อี อี เราจะสร้างโปรเจกต์แล้วก็มาที่ New มาที่ Other จุดๆๆแล้วก็อยากใช้ Java Project ซึ่งก็มี สอง ที่ให้เลือก Java Project ที่นี่ หรือจะที่นี่มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ เราก็จะเขียนว่า Hello World Hello World เพื่อไม่ให้งง เราก็เขียนว่าอันนี้เป็น Project จะได้รู้ว่า Hello World ตัวนี้คือ Project นะ ค่าต่างๆเนี่ยเราก็จะยอมรับตาม default นะ เราขอผ่านไปก่อนอย่างรวดเร็ว แล้วก็กด enter มันก็จะถามว่าเราอยากจะโปรเจกต์นี้ this kind of project เกี่ยวข้องกับมุมมองการใช้งานแบบ Java เราจะยอมรับไหมนะ เพื่อไม่ให้มันถามเราบ่อยๆ ทุกครั้งที่สร้าง Java Project เราจะบอกว่าให้มันจำเกี่ยวกับการตัดสินใจของเรา แล้วก็บอกว่า yes เอาละตอนนี้เราก็จะได้ Hello World Project ขึ้นมา เราจะสร้างหน้ากระดาษใช้ในการคำนวณ Java ขึ้นมา หน้ากระดาษตัวนี้นะ ซึ่ง Eclipse ก็มีให้เราไว้ใช้ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้ากระดาษที่เนี่ย หรือว่าเศษกระดาษที่กำลังพูดเนี่ยมันคืออะไร scrap scrapbook page ชื่อของมันเต็มๆก็คือว่า scrapbook page นะซึ่งกูอยู่ในตรงนี้เนี่ยนะ เราจะสร้างขึ้นมา จะให้มันอยู่ไหน เราเลือกสถานที่ให้มันอยู่ เราบอกว่าจะจะให้มันอยู่ที่นี่ ที่โฟลเดอร์นี่แหละ โฟลเดอร์ Hello World Project นี่แหละ แล้วก็พิมพ์ไปว่า my scrapbook page enter หน้านี้เนี่ย มันก็คือใช้ในการศึกษาแบบง่ายๆนะ เมื่อเราเขียนอะไรลงไปเราต้องป้ายดำ แล้วเราคลิกขวา inspect ผลที่ได้ก็คือ ก็จะเหมือนกับ อะไรนะ เอา แว่นขยายมาส่องดู จะเห็นว่าสองบวกสามข้างเออสอง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม โอเค ก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเราอยากจะดูต่อไป เช่น สี่ คูณห้า แล้วก็ป้ายดำเฉพาะส่วนที่ เราอยาก ดู แล้วเราก็ เอาแว่นขยายมาส่องดู inspect แล้วก็ได้เป็น ยี่สิบ สิ่ง สิ่งที่เราอยากทำก็คือว่า เราอยากเขียน ทดลองเขียนว่า system dot out พิมพ์ด้วยมือก็แล้วกัน Hello world แล้วเราก็จะส่องดูว่า เอ๊ะ มันเกิด มัน มีอะไรให้เราเห็น โอเค สิ่งที่ได้ก็คือได้ null เพราะว่า method print line ไม่ได้ส่งอะไรออกมา แต่หน้าที่ของมันก็คือว่า system dot out dot print line แสดงคำว่า hello world ทางคอนโซล มากกว่า โอเค ดังนั้น inspect เนี่ยจึงไม่มีประโยชน์อะไรนักในกรณีนี้ ดังนั้นเราจะ ใช้คำ ใช้คำว่า execute เราอยากจะให้ execute ในส่วนนี้มากกว่า แล้วก็กด execute เห็นไหมครับ มี hello world ออกมา ถ้าเราคลิกขวาที่หน้าคอนโซล แล้วก็เคลียร์นะ แล้วก็คลิกขวาส่วนที่เราป้ายดำอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราสั่งให้เกิดการ execute ก็จะเกิดการแสดง hello world อยู่ที่นี่ เอาละเรารู้ว่า เราสามารถเขียน hello world ได้อย่างถูกต้องแล้วนะ ถ้าเราใส่ semicolon เข้าไปก็คือเป็นการจบประโยคนั่นเอง นะ execute อีกครั้งหนึ่ง hello world บรรทัดนี้ก็ปรากฏขึ้นมา เอารู้เรารู้ว่าเราทำถูกต้องแล้ว เราจะสร้าง คลาส เมื่อเราสร้างคลาสเราก็ไม่ลืมที่จะสร้างแพ็กเกจขึ้นมาก่อน ผมจะสร้างแพ็กเกจ ที่ชื่อว่า com java lo lo นี่ชื่อของตัวเองนะครับ แล้วก็ starter แล้วก็กด finish package เนี่ยเราก็ สร้างขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นเราจะสร้าง class new เราจะสร้างตรงไหนก็ได้นะ มีทางเลือกได้หลายอย่างที่จะสร้าง จะใช้จากเมนูไฟล์ก็ได้ แล้วก็ new จะใช้จาก view ตัวนี้ก็ได้ ซึ่งก็คือเป็น Package Explorer View ก็ได้ อันนี้เป็นทางที่สอง จะใช้เห็น shortcut คำว่า key ก็ได้เนี่ยก็คือ Java class นะสามทางนี้ก็สามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะก็จะ hello world Hello world อันนี้ก็คือเป็นเราก็จะได้ไฟล์ของ Java class เอ๊ะ เขาบอกว่าให้เลือก package ด้วย เราก็จะไปเลือก package ที่เราอยากได้ เราก็จะกด finish ผมจะ enter เอาละเราก็ได้ส่วนนี้มานะอาจจะดูตัวเลขไป ขอเอาคราวนี้ไม่ขอขอปรับก็แล้วกันเนาะไปที่ Windows Perspective ไปที่ General Appearance Color and Fonts ไปที่มุมมองของ Java ไปที่ Edit Java Editor แล้วก็ไปที่ไป Edit เราก็จะเอาฟอนต์สัก สิบหก เป็นตัวหนา โอเคทำให้ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็ โอเค ในคลาสนี้ยังไม่มี method main เราก็ใส่ method main ลงไป public static void main โอเค มันล้นหน้าต่างขอปิด minimize หน้าต่างตัวนี้เอาไว้ครับทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้น โอเค เรามี method main แล้ว public static void main นะครับ อันนี้พิมพ์อย่าพิมพ์ผิดนะครับ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะเอาอย่างนี้ไปก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแสดง system dot out dot dot out dot print line hello world เอาละ นี่ก็คือ Hello World เราเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนเนาะ ที่จริงคำสั่งเคลียร์มีไหมอ่ามันมี โอเค เรา terminate เราหยุดมันไปละ ดังนั้นเราจะ save อ่ะเมื่อทำทุกอย่างก็ save ก็ไปที่อะไรนะ Control S หรือว่าจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้ อันเดียวกัน save แล้วเราจะ run แน่นอน แน่นอนวิธี run ก็มีหลายทางนะ เราจะมาดูเมนู run run as Java project มีไฟล์เดียวให้เลือกอยู่แล้วล่ะ ก็จะเป็น hello world ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น hello แล้วหลังจากนั้นเราก็จะจะรันอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็จะรันอีกครั้งหนึ่งเท่านี้เรามาที่นี่สิมาอันเดิมนี่แหละเอา run run as Java application แหมมันถามเราบ่อยๆเหลือเกิน เราก็คลิกว่า always อ๋อที่จริงตะกี้นี้เป็นการบอกว่าทุกครั้งที่มีการรันใหม่เนี่ยมีการเซฟให้ด้วยตะกี้นี้เราไม่ได้เซฟเราลืมเซฟเพราะถ้าเราลืมเซฟผลออกมานี่มันจะออกแค่ hello world เท่านั้น เอาละนี่ก็คืออเราสามารถทำ hello world ได้สำเร็จในครั้งแรกปรบมือให้ตัวเองด้วย เอาละเราก็จะมาปิดไฟล์ ปิดไปเลย ปิดไปเลย แล้วก็คลิกขวา หลังจากนั้นก็มาที่ close project เอาถือว่าเป็นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกไปออกไปเลยเอาแค่นี้เราก็สามารถที่จะจบ Hello World ได้แล้วครับ สวัสดีครับ